ครับผม
อย่างรูปหนึ่งที่เป็นตัวแทนของท่านก็คือภาพนี้นะครับ
อืม
ภาพนี้จะเป็นภาพที่ท่านถ่ายตอนที่ท่านเข้าสมาธิอยู่ที่ ถ้ำอชันตาที่อินเดีย แล้วด้วยความที่ว่าตอนนั้นท่านไม่ได้ห่มคลุมเรียบร้อยคือเหมือนกับท่านก็ไปนั่งสมาธิธรรมดาแล้วมีฝรั่งเนี่ยแอบถ่ายรูปท่าน ท่านก็เลยขอม้วนฟิล์มมา
อืม
เสร็จแล้วพอกลับมาถึงเมืองไทยเวลาคนอยากจะขอวัตถุมงคลขออะไรท่านก็ไม่มีให้ท่านก็เลยเอาไอ้ม้วนฟิล์มนั่นแหละ ไปอัดเป็นภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นภาพถ่ายของท่านเนี่ยคนก็จะบูชาเป็นภาพนี้เป็นหลัก
ครับผม
แล้วก็ท่านบอกว่ารูปท่านเนี่ยเก่งกว่าเหรียญท่านอีกบางคนมาถึงจะต้องมาขอเหรียญท่านมาหาเหรียญอะไรต่างๆพวกนี้แต่ท่านบอกทำไมไม่เอารูปเพราะรูปเนี่ยท่านเข้านิโรธสมาบัติเสกทุกปี
อืม
เหมือนกับว่ามีอานุภาพในการคุ้มครองไปตลอดเขตแดนอะไรเงี้ยเป็นกำลังที่สูงที่สุดของที่พระอรหันต์จะทำได้อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็คือรูปท่านเนี่ย ก็ถ้าใครเจอมีโอกาสบูชาก็อาจจะลองหาเก็บไปบูชาดูคือตัวท่านบอกเองว่ารูปท่านเก่งกว่าเหรียญท่านอีกอะไรเงี้ยเพราะท่านตั้งใจทำให้นะฮะ